เนื่องในวโรกาสวันแม่แห่งชาติ คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ได้จัดงานสุขสันต์วันแม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2013 จุดเทียนชัยถวายพระพร แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดินไทย และเพื่อแสดงความรักเทิดทูนพระคุณแม่ผู้ให้กำเนิด
สิ่งใดๆ โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ
นอกจากนี้ยังมีการให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และให้คำปรึกษาสุขภาพจากสมาชิกคริสตจักรผู้เชี่ยวชาญอีกด้วย บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี และคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบาย สะสมคลังขุมทรัพย์แห่งปัญญานำพาชีวิตสู่ความไพบูลย์ในพระเจ้า ด้วยการเรียนชั้นเรียนพระวจนะเพื่อชีวิตในทุกวันอาทิตย์ หลังอาหารเที่ยง 12:45 น.เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
เข้ามาด้วยใจที่ทอง
ขอเชิญพี่น้องที่มีใจแสวงหาพระเจ้า เข้าร่วมรับพระพรพิเศษจากพระเจ้า ในอธิษฐานยามดึก ในคืนวันศุกร์ที่ 6 กันยายนนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่อาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นแห่งนี้ครับ
ถวายให้กับ พระองค์
ดำเนินชีวิตอย่างไรให้งดงาม ทรงคุณค่า เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าอย่างพระเยซูคริสต์ เรียนรู้อย่างลึกซึ้งด้วยการสมัครเรียนชั้นชีวิตงามตามอย่างพระเยซูคริสต์ในรอบบ่ายทุกวันอาทิตย์ เริ่มวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
Oh boy, it's time for church again. Well, I guess you'll be a holy sheep.
ขอบคุณพี่เลี้ยงซาบซึ้งในความรักที่มีต่อลูกแกะทุกคนกับบรรยากาศความผูกพันกับโปรแกรมพิเศษในวันลูกแกะอ้วนพีพี่เลี้ยงแสนดีวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคมนี้ในช่วงรอบบ่าย และขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมประกวดแต่งกลอนในหัวข้อลูกแกะอ้วนพีพี่เลี้ยงแสนดี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณอิสราส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้ครับ
ไม่ว่าคนที่คุณรักจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็ร่วมสุขสันต์กับเราชาวครอบครัวชีวิตสุขสันต์ได้วันนี้ แนะนำคนที่คุณรัก หรือพี่น้องชีวิตสุขสันต์ทั่วโลก รับชมการถ่ายทอดสด รอบนมัสการ และคำเทศนารอบเช้าทุกวันอาทิตย์ได้ ทางเว็บไซต์ของคริสตจักร www.truelifeinchristchurch.com ชม HappyTV ออนไลน์ หัวใจเดียวกัน สุขสันต์ทั่วโลก
พี่น้องคะขนาดพระเจ้ายังรู้จักเชื่อฟังแสดงแบบต้นแบบของการเชื่อฟังเราซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังเพราะว่าคุณแม่นั้นรักเราแล้วก็ให้สิ่งดีกับเราอย่างมากมาย การเชื่อฟังพ่อแม่นั้นเป็นช่องทางที่พระเจ้าอยากอวยพรเราเพราะว่าเมื่อเราเชื่อฟังคุณแม่ได้รับการหนุนน้ำใจและพระพรของพระเจ้าก็จะมาถึงชีวิตของเราเอง แม้มีเงินมีทองมากมายแต่ถ้าพระเจ้าไม่โปรดปรานเงินทองก็หมดแต่ถ้าแม้ไม่มีความมั่งคั่งแต่มีความโปรดปรานเมื่อเราต้องการอะไรทุกอย่างก็มาถึงชีวิตเสมอ เราเองนั้นจะสามารถรักแม่ได้365 วันด้วยการแสวงหาชื่อเสียงที่ดีแสวงหาการทำสิ่งที่ดีเพื่อเราเองนั้นจะสามารถเป็นที่ชื่นใจของแม่ได้ เพราะพระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำเนิดต้นแบบแห่งความสำเร็จถ้าเราเองนั้นอยากได้ความสำเร็จเราจะต้องมาหาพระเจ้าและเมื่อถ้าเรามาหาพระเจ้าพระเจ้าประทานความสำเร็จให้คุณแม่ก็จะชื่นชมยินดี ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพยากเย็นแสนเข็ญอย่างไรไม่มีใครที่จนเกินกว่าจะดูแลแม่ได้